สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลครับพี่น้อง มื้อนี้จ่ากวางเอาต้มปลาไหลพี่น้อง ต้มปลาไหลใส่บักกอกสุก หายไปโดนเติบแล้วครับ เพิ่งสิกลับมาใหม่อีกเนาะ นี่ บักกอกกำลังสุกๆ ก็เลยเอามาต้มพี่น้อง <laughs> มันคือสิแซ่บใส่กันดีแท้ดอกพี่น้องเอ้ย เอา ต้มปลาไหลใส่บักกอกพี่น้อง เบิ่ง บึบ แต่ว่าใส่ไปส่วนหนึ่งแล้ว เอาใส่อีก <laughs> ใส่ผักขะแยงนำนะครับ มันจั่งสิหอมๆ แน่นี่ ผักขะแยงนำ แล้วก็อันนี้เป็นใบหยัง ใบกะเพราพี่น้อง หอมๆ โรยหน้าแน่เนาะพี่น้อง มา มาพี่น้องมา แซ่บๆ แจ่วกะแจ่วบักกอก <laughs> โห ฮ้อนเด้อบัด พู้นน่ะ เป็นจั่งใดบัด มันสิไปได้รอดบ่เนี่ย ซาบซ่าครับ ซาบซ่า <laughs> ดีครับ เนาะ โอ้ยเนาะ ส้มพอดีพอดีเลย ผัดเผ็ดกะเบิดเท่านั้น ถ้าเป็นปลาไหลเนี่ย กระโดนมันแข็งพี่น้อง บดบ่ได้ <laughs> คันบดได้ดีอยู่ เลือกเอาพี่น้อง ถ้ามันน้อยๆ ก็บด คันใส่บักกอกมันสิออกส้มๆ ซ่าๆ พี่น้อง ไปต่อพี่น้อง ของแซ่บอยู่กับผู้มัก <laughs> หนึ่งก็สิบ่ได้ค่อยได้เอามาก็เพราะว่ามัน แถวจ่ากวางอยู่มันก็หาซื้อยากพี่น้อง เป็นช่วงฤดูกาลนะ เบิดหน้าฝนนี่หายากกว่านี้ครับ โอ้ พี่น้อง ส่วนหนึ่งนะ เอาพี่น้องครับ แซ่บคือเก่านะครับ ต้มปลาไหล โดนๆ เทื่อจั่งวนมาเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง ผักจ่ากวางเอามาส่วนใหญ่ก็เอามาประกอบให้มันเกิดความสวยงามนะครับ อันนี้ก็เอาใส่ไปแล้วนะครับเนาะ เหลือมาก็มาวางในถาด มันก็กินบ้าง อันนี้ก็ใส่ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ใส่ไปแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็มีตั้งแต่ใส่ไปแล้วก็เอามาวางนะครับ มันเหลือจากการที่เฮาเฮ็ด เฮาก็มาวางกันกินนำประกอบไปนำนั่นแหละพี่น้อง แซ่บๆ คือเก่านะครับ กับจ่ากวางทุกๆ มื้อนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ ที่รับชมคลิปจ่ากวางตลอดนะครับ ในการเดินทางที่จ่ากวางเฮ็ดช่องมาเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เป็น FC จ่ากวางตั้งแต่เริ่มต้นจนมาเท่าทุกมื้อนี้นะครับ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับพี่น้องครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ